โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ Bmw Gamer นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนโหลด Gta San Online เซิร์ฟ Career นะครับผม ก่อนอื่นเลยทุกคนต้องมี สาม Apk ตัวนี้ครับ นี่ แล้วก็ตัวเข้าออนไลน์ นี่ครับ ต้องมี สาม ตัวนี้นะ Apk Adreno ตัวเข้าออนไลน์ โอเค ถ้าทุกคนโหลดมาแล้วให้เข้าไปที่ Adreno ครับนี่ ตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ ให้เข้าไปก่อน แล้ว แล้วก็กดไปที่ View แล้วกดค้างไปที่แฟ้มตัวนี้เลยครับผม แล้วก็กด Copy นะ Copy แล้วก็จุดสองจุด แล้วก็ Android Data แล้วกดวางไปเลยครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยนะครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้ก็วางเสร็จแล้วนะ ให้กดกลับไปที่หน้าดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับผม แล้วกดไปที่ เอ่อ ตัวเข้าออนไลน์นี่นะครับผม นี่ กดเข้าไปหนึ่งที กดวิวครับ แล้วกดค้างไปที่แฟ้ม แล้วกด Copy กดจุดสองจุด Android Data แล้วกดวางอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ ถ้าขึ้น ถ้าขึ้นแบบนี้ให้กดไปที่ตรงนี้ครับ ติ๊กถูกตรงนี้ก่อนนะ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ครับผม ให้กดไปติ๊กถูกตรงนี้ก่อน แล้วก็มากดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับ แล้วก็รอให้มัน เออ วางเสร็จก่อนนะ แล้วกดไปที่หน้าดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ แล้วกดติดตั้ง Apk เลยครับนี่ ตัวนี้ นี่ กดติด กดติดตั้งไปเลย กด Open ครับ อันแรก อันบนสุด แล้วกดติดตั้งไปเลยนี่ครับ กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ แล้วให้ทุกคนเข้ามาที่ เอ่อ แอปตัวนี้ครับผม ถ้าใครมีแอป เอ่อ แอป อี เอส File ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม แต่ผมมีแอปนี้นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค เข้ามานะ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผม แล้วกดไปที่ Android อันบนสุดเลย แล้วกด Data แล้วก็เลื่อนหาไฟล์ตัวนี้ครับผม นี่ นี่ครับผม คอม The Rockstar Game แล้วกดไปที่ไฟล์ เอส เอ็ม พี แล้วก็หาตัวนี้ครับผม นี่นะ แล้วกดเข้าไปหนึ่งทีครับผม นี่ มันจะขึ้นตรงนี้ครับผม ให้เปลี่ยนตรงนี้นะ โอเค ให้ลบสี่เหลี่ยมด้านหน้าตรงคำว่าเนมออกก่อน แล้วกดใส่ชื่อด้านหลังนะครับผม จะใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับผม แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย ต้องไม่มีขีดก็ได้นะครับผม นะ นี่ ใช่หรือเปล่าอ่ะ ผมใส่ขีดไปเลยแล้วกัน นะ ไม่ต้องใส่ขีดก็ได้ หรือว่าไม่รู้เหมือนกัน ลองเข้าเกม โอเคนะครับ นี่ก็เข้าเกมมาแล้ว เดี๋ยวเข้าเกมไปเลย ก็รอไปนะครับ โอเค นี่นะ เข้ามาแล้ว นี่ ก็ให้ทุกคนใส่รหัสเลยนะครับผม ผมก็ใส่รหัสแป๊บโอเคนะครับ นี่ก็เข้ามาแล้วนะครับผม อันนี้ผมก็ไปเข้าแก๊งนะครับผม เข้าแก๊งก็จะเข้าแก๊งได้ตรงนี้เลยนี่ กดวิ่งไปหนึ่งทีครับ เอ้ยสอง เอ้ย อะไรวะ มีแก๊งอยู่แล้ว อ๋อ ถ้าใครยังไม่มีแก๊งก็กดเข้ามาได้นะครับนี่ กดตรงวิ่งหนึ่งทีนะครับผม ก็จะเป็น เอ่อ อะไรวะ มันก็จะมีให้เลือกแก๊งเขียว แก๊งเหลือง แก๊งม่วง แก๊งฟ้า แต่แก๊งฟ้ายังไม่เปิดนะครับผม โอเค ก็เข้าไปได้เนาะ อันนี้ อันนี้คืออะไร กด spacebar เพื่อค้นหางาน อ๋อ ดูงานดิ นี่ครับงานก็จะมีกี่งานวะเนี่ย โอ้ยี่สิบห้างาน เยอะอยู่ ดูดิ งานผิดกฎหมายอะ เอาเฮ้ย ผิด กดผิด งานผิดกฎหมายก็จะมีแปดงานนะครับผม โห โคตรเยอะอะทุกคน อันนี้คือร้านค้าเช่ารถนะครับผม เสียงดังไปหรือเปล่า ลดเสียงก่อนนะ อันนี้ โอ้โห ดูดิ เขามีรถอ่ะ ไปซื้อตรงไหนอ่ะ อันนี้คือพนักงานขายเสื้อผ้า กดอะไรซื้อวะ อ๋อ นี่ไง เฮ้ย เท่ว่ะ คิดโต้แม่งโคตรโคตรโก้อะเฮีย นี้ อ๋อ หน้ากากเอาไว้ปล้นนะ อีเคไอ้เหี้ย เฮ้ย โคตรเท่เลยว่ะ นี่โคตรโก้เลยเนี่ย ชุดเนี่ย อันนี้คือ คนขายของโดเนท อันนี้คือคนขายของโดเนทเหรอ คืออะไรวะ ส่วน อ๋อ เฮ้ยพ่อค้าอาวุธชิดเค ซื้อปืน ปืนมีอะไรบ้างอะ เชี่ยอะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ปืนเชี่ยอะไรเนี่ย เอ้า อะไรวะ คุณได้ซื้ออาวุธ อาวุธกดยังไง อ๋อ นี่ไง หา หาก่อนนะ ปืนอยู่ไหน ไอเทมของฉันนะ ถามเขาก่อนดิ ถามเขาหน่อยนาย นาย โอ้ย กูเสียเงินฟรีเลยนะเว้ย ซื้อ ปืน แล้วทำไง ถามเขาก่อนนะ ซื้อปืนแล้วทำไง ผู้เล่นเนาะ ผู้เล่นก็มีอยู่สิบคนอยู่เลยนะครับผมก็ไม่ค่อยเยอะนะ เซิร์ฟเพิ่งเปิด อันนี้แม่ค้ารับของ อ๋อ เดี๋ยวแล้วผมขอซื้อปืนดิ โอ้ย เอ้า ปิงอ๋อ นี่ไง เอ้า อันนี้คืออะไรวะ มันเช่าเองเหรอ สนับ อ๋อ ไอเนี่ย ไม้กอล์ฟ ไม้กอล์ฟว่ะ อีกอันนึงอ่ะ ไอเนี่ย อันนี้คืออะไร คืออะไรวะ อันนี้อ่ะ พร้อม หยิบออกจากคลัง มันหยิบออกจากคลังยังไงวะ ปืน เนี่ย เลือกปืนส่วนตัว อ๋อ นี่ไง ไหนปืนกูอะ ได้เลือก โอ้ ไหนเดี๋ยวสำหรับ วี พี สามไอ้เหี้ยแม่มึงอะ อันนี้อะ โอ้โหจบแล้ว อันนี้คืออะไรวะอันนี้คืออะไรวะ อ๋อร้านเซเว่นกิจกรรม อ้าวปล้นกดปุ่ม Y ปุ่ม Y เนี่ย คุณได้ทำการปล้นแล้วกรุณาอยู่ในเซเว่นสามสิบวิ การปล้นจะถูก อ้าวปล้นธนาคารแล้วเนี่ย เฮ้ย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 ปล้นธนาคารก่อนไปเว้ย เฮ้ยธนาคารเหี้ยอะไรเซเว่น ไม่มีใครจำเราได้เว้ยนี่เราแบบใส่หน้ากากมาใครจำเราได้วะเนาะ ยี่สิบวิละ แล้วคือดูให้เงินมาดิทุกคนเนี่ย ให้เงินมาโคตรเยอะ โอ้โห ยี่สิบเก้าสามสิบ ได้ เอ้ยการปล้นเสร็จ จากการปล้นครั้งนี้เอ้าแล้วเงินไอ้นี่เอาไปทำไง ทำไงวะ ทำไงเนี่ยอ๋อ เฮ้ยซื้อรถซื้อรถ ซื้อรถ ไอ้เหี้ย คันไหนแพงสุดวะหกแสนเหี้ย อันนี้คือรถอะไร อีกนิดเดียวคุณ ยานพาหนะ เนี่ยเบิกรถในบริเวณห้ามเบิกรถโอ้ห้ามเบิกรถ ไปเบิกรถตรงนี้อ่ะ กด Y ยานพาหนะเอ้า มึงให้กูเบิกตรงไหนเนี่ยเพื่อน ลงมาตรงนี้ดิ อ๋อนี่ไง แล้วเมื่อกี้เป็นรถอะไรวะ รถยนต์เหรอ ไม่มีนี่วะ รถอะไรวะทุกคนช่วยกูบอกช่วยบอกกูทีทุกคน รถเอ้ยรถยนต์อีกแล้วเกินไป รถยนต์รถโดเนตรถเก๋งรถตำรวจรถ เอฟ บี ไอ รถหมอ พ่อมึง จักรยานไหม นี่ นี่ไงมีนี่ ทับเอ็น เอ้าในรถกู โอ้โหทุกคนก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ติดตามด้วยนะบ๊ายบายไปละ